สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกล่องสุ่มวัดดวงนี่ตอนนี้นะครับเรามีกล่องสุ่มอยู่ห้าสิบกล่องนะฮะรอบสระน้ำของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานของเราเนี่ยดำน้ำไปจับฉลากมามันจะมีทั้งหมดห้าสิบเบอร์
ครับ ครับ
นะโดยผู้เล่นก็จะมีสี่คนนะเดี๋ยวพี่นุจะเป็นกรรมการไม่เล่นอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาฉลากห้าสิบเบอร์ลงน้ำไปก่อนนะครับ
ครับ
อ่า
เดินเลย
โอ้ย
โอ้ย
อ่า
อี
แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะให้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยลงไปดำน้ำของที่อยู่ในกล่องนี้นะครับจะมีหลากหลายกันไปนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เป็นของกิน
ใช่
นะฮะทั้งที่มีของดีและไม่ดี
ครับ
ดีไหมดีเติ้ลใส่มา
ดี
ดีเพราะว่าเราให้งบไปคนละสองร้อย
ครับ
ครับ
แล้วก็ให้ใส่มาสิบกล่องกล่องเฉลี่ยประมาณกล่องละยี่สิบไปแหละถูกไหม
ครับ
ใช่
เอาเฮ้ยอย่าเพิ่งคุยกัน <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวใครจะเริ่มก่อนใครอยากเริ่มก่อนเดี๋ยวพี่บอสก็เล่นด้วยในฐานะที่พี่บอสอยู่ข้างหลังกล้องให้เป็นคนสุดท้ายให้เป็นคนสุดท้ายอ่า
เย้
โอเค
ดีเลย
เอาในฐานะที่พี่เติ้ลอายุมากสุด
ครับ
ไปก่อนเลย <laughs> พี่เติ้ลนะครับคนแรกฮะอาวุโสนะฮะแล้วก็คนต่อไปเดี๋ยวเป่ายิงฉุบใครแพ้ไปเป็นคนที่สองอ่ะหนึ่งสองสาม สามสาม อ่าเหมือนเดิมไป
เรียบร้อย
คนที่สองเกตคนสุดท้ายเดี๋ยวจะหาว่าทำไมเกตพี่นูถามแล้วว่าเล่นได้ไหม
สบายใจไหม
เฮ้ยเฮ้ยเกตเป็นคนที่สามแล้วบอสคนสุดท้ายนี่หว่าเออพอบอสคนสุดท้ายถามว่าเล่นไหมเกตบอกเล่นหนูหิวเล่นหนูหิว
ใช่
เออเล่นก็เล่นนอกจากที่เราจะให้จับของจับฉลากขึ้นมาแล้วซึ่งในกล่องเนี้ยมันจะสุ่ม จะเป็นของกินหรืออะไรเงี้ยห้าสิบกล่อง
ครับ
มันเป็นกล่องสุ่มแล้วก็คนที่ได้จะต้องมาจับตรงนี้อีกนะครับมีลูกปิงปองอยู่สองลูกซึ่งจะเขียนไว้ว่ากินหรือลาดหัว
อุ้ย
เออถ้าได้กินก็จะได้กิน
แต่ละกล่องใช่ไหม
ฮะ
แต่ละกล่อง
ใช่แต่ละกล่องนะสี่คนนี้จะได้คนละสิบกล่องนะฮะกินหรือลาดหัวนะฮะโอเค พร้อมแล้วพี่เติ้ลพร้อมไหมกดถ่ายเลยครับไปเลยครับพี่เติ้ลคนแรกครับ
หยิบทีเดียวเลยใช่ไหม
หยิบมาหนึ่งเบอร์ก่อนหยิบมาหนึ่งเบอร์ก่อนครับพี่เติ้ลครับคนที่หนึ่งครับ มาดูว่าพี่เติ้ลจะได้เบอร์อะไรครับจริงๆเบอร์เขาก็เห็นนั่นแหละอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกเบอร์อะไรนะฮะแล้วกล้องกูเอาลงไปทำไมเอาลงไปแล้วก็กล้องทำอย่างเงี้ย เนี่ยเอากล้องทำอย่างเงี้ย ไอ้ กูละงงเออก็อย่างนี้ดูดิ ได้ยังกล้องกูนี่ไม่ได้อะไรเลยกูรู้แล้วกูดูแล้วอะ
ได้ดิ
production ไม่ได้เลยกล้องกูอ่ะ พี่เติ้ลครับเบอร์ยี่สิบนะครับโอเคไปดูครับว่าเบอร์ยี่สิบพี่เติ้ลได้อะไรเอาละครับพี่เติ้ลนะครับได้กล่องเบอร์ยี่สิบนะครับเบอร์ยี่สิบนี่ไม่รู้ว่าของใครแล้วกินหรือลากจับเลยหรือว่าไปจับทีหลัง
เฮ้ย ก็ต้องเปิดก่อน
เปิดก่อนนะครับ
เปิดก่อนเปิดก่อน
เปิดก่อนนะครับมาดูว่าเบอร์ยี่สิบเป็นอะไรนะครับสำหรับพี่เติ้ลนะครับตานานา
ไป
เฮ้ยขนมจีนใช่ไหม
ใช่พี่น้ำเงี้ยวด้วย
ไป
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่นะครับขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำน้ำยาป่าปะเนี่ย
นี่ ลาด โอ้โห อ่ะ อ่ะต่อไปนะครับนี่เอา อี คิว ก่อนอ่า อี คิว มา
หายากเลยใช้ห่วงยางได้
อี คิว อนุญาตให้ห่วงยางได้
เออ
เดี๋ยวมาดูว่า อี คิว จะเอาเบอร์อะไรนี่เสื้อผ้าไม่มีเปลี่ยนกลับบ้านด้วยเสื้อผ้าไม่มีเปลี่ยนกลับบ้านด้วย
ไปแบบตัวเปียก
โอ้ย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 เฮ้ยคิวมึงเป็นปะเนี่ย
ได้อยู่
อีคิว
เออ
มึงจะดำน้ำได้ไหมถ้ามึงใส่ห่วงยางไว้อะ คิวมึงเคยดำน้ำไหมเนี่ย
ไม่เคย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไม่เคยเลยเอาเอาเท้าคีบขึ้นมา
มึง เออมึงเอาเท้าขึ้นมา
เอาเท้าคีบขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันได้ได้
เฮ้ยเฮ้ย ได้ไหม
ได้พี่
เฮ้ยได้
เก้า
โอ้ยข้างๆกับพี่เติ้ลเลยเบอร์สิบเก้าครับ
เก้า
เบอร์สิบเก้านะครับ อี คิว นะครับเบอร์สิบเก้าข้างๆกับพี่เติ้ลเลยอยากได้อะไรคิดอ่า บางอันเนี่ยถ้าได้กินมันก็ไม่ดีนะใช่ไหมอ่าอาจจะราดดีกว่าก็ได้
เออ เออเออ
มาดูอันนี้ครับผมอ่า
อ๋อ
โอ้ยน้ำวิตามินบี
เฮ้ยเอ
สิบ
อได้
เอ้ย
สองโอเค่
นี น้ำกัญชา
น้ำกัญชาไอ้
น้ำกัญชา
ลาก
เยิ้มเยิ้มเยิ้ม
เยอะเยอะ
เยิ้มเอาโอเค
เยอะ
อี คิว เดี๋ยวมาดูว่าจะได้กินหรือได้ราดตอนจบอีกทีนะครับ
ได้กินเถอะ
อ่ะ อ่ะน้องเกตนะครับนี่น้องเกตอยากเล่น
ผู้หญิงคนเดียว
อ่ะอยากเล่นเอาลงอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเกตจะได้เบอร์อะไรนะฮะอย่าบอกนะว่าสิบแปดอ่ะ
A few moments later.
เอ้ามันหยิบได้เหรอ
อ๋อเจตีนหยิบเหรอ
เหรอ
มันไม่ลงให้
อ่ะใช้เท้ามาก็ได้ใช้เท้ามา
ใช้เท้ามาเท้าหยิบมาหยิบมา
ตอนนี้นะฮะ
ยังไงฮะ
เอาได้แล้วครับ
เกตกำลังใช้ความพยายามซึ่งได้แล้วนะฮะ
ได้แล้ว
คืออันนี้นะเอาเท้าอีกข้างหนึ่งอ่ะเอามาวางไว้บนหลังเท้าแล้วก็เอาขึ้นมา
มันเดาะบอลใช่ไหม
โอ้โห
เบอร์ของเกตนะครับมาแล้วนะครับเบอร์สามสิบสี่นะครับไปดูกันว่าเบอร์สามสิบสี่อยู่ไหนครับน่าจะฝั่งนู้นนะครับเกตเบอร์สามสิบสี่นะ
ครับที่ได้อะไรวะ
มาดูว่าจะได้อะไรนะครับเบอร์สามสิบสี่ห่อเองด้วยเกต เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ
มะขามเปียก
มะขามเปียก
มะขามเปียกใครห่อมาวะ มะขามเปียกนะฮะ
อุ้ยยังดีนะได้อันเนี้ย
โอเค ดีใจไหม หน้าไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ เอาละครับตอนนี้นะครับคนที่สี่นะครับพี่บอสนะครับเขาบอกว่าเขาขึ้นชื่อของคนดวงดีขวัญใจไม่ยกนะฮะ
ไม่ยกไหน
เอานู่นไอ้นู่นยังไม่ได้เล่นดำแล้วยังไม่ได้เล่นดำแล้วนี่พี่บอสบอกว่าให้เปลี่ยนกางเกงยีนไหมไม่เปลี่ยนถือโอกาสซักเลยถือโอกาสซักเลย ไปไปดูครับว่าพี่บอสจะเอาเบอร์อะไรขึ้นมา อ่านี่มีการกลั่นแกล้งนี่ดำไปจูบกันใต้น้ำ
นี่ดำไปจูบกันใต้น้ำ
นี่
เขาคงขืนผม
ผมมาอะไร แล้วคุณทำทำไม
ไหนเอาไปไหนอ่ะเอาไม่ให้นะฮะไม่ให้ผัวเมียหยอกกัน อ่าบอสได้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าบอสจะได้เบอร์อะไรสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดอันนี้เสนอหน้าทุกกล่อง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเบอร์สี่สิบเจ็ดครับพี่บอสอยากได้อะไรนะฮะอาจจะเป็นแบงค์พันก็ได้นะครับสี่สิบเจ็ดแทมแทมแทมไม่ใช่แบงค์พันละน้ำกะทิอร่อยดีใช่ไหม
ของผมเองน้ำดอกไม้ด้วย
โอ้โหลาดหัวด้วย
น้ำกะทิอร่อยดีเฮ้ยแต่มันมีนอกจากน้ำกะทิ เฮ้ยมาขอคู่กันเฮ้ยถ้ากินก็อร่อยปะ
ไม่นึกถึงตอนลาดหัวดิไม่นึกถึงตอนลาดหัวดิ
เฮ้ยเราก็นึกว่าเราไม่ได้ลาดดิต่อไปเดี๋ยวพี่เติ้ลดำเลยครับไป หัวโขกอีกต่างหาก
อะสี่สอง
สี่สองตรงนี้พอดีครับเหมือนเตรียมไว้ สี่สิบสองครับผมมาดูครับผมกล่องเปล่าหรือเปล่ากล่องเปล่าได้ไหม
ไม่ไม่น่ามีนะ
อยากได้อะไร
อยากได้
เฮ้ยบอสอยากให้พี่เติ้ลได้อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
มันจะมองไม่เห็นน่ะ
เฮ้ย
แต่นั้นแทน อะไรวะ อะไรวะ
น้ำพริกตาแดงพี่
น้ำพริกตาแดง ใครห่อวะนะใครห่อโอ้โหอีคิวอีคิว
กะฆ่าเขาเลยเอาจริง
น้ำพริกตาแดงนี่อ่าพี่เติ้ลนะครับ
มีอย่างเดียวเหรอ
มีอย่างเดียวเลยอันเดียวเลย
ทำไมลงทุนน้อยยังวะ ของผมเห็นของผมไหมน้ำกะทิยังมีซีเรียลเลย
เอาละครับรอบที่สองนะครับพี่เติ้ลผ่านไปแล้วอ้าวคนต่อไปครับอีคิวเอาอีคิวหนึ่งสองสามไปแล้วครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ครับ
เบอร์อะไรครับ โอ้ยเบอร์เจ็ดอยู่ตรงนี้เลยนี่นะครับเบอร์เจ็ดนี่เลยนะครับนี่เลย
โอ้ยผมอยู่ตรงนี้พอดีเลย
พี่เติ้ลนี่อยากรู้ทุกกล่อง <laughs> เดี๋ยวมาดูนะว่า อี คิว จะได้อะไรนะครับกล่องนี้นะครับเห็นแล้วครับผมกล่องนี้นะไม่รู้ใครห่อมานะ <laughs> ทุกคนสายตาจดจดจ้องจ้อง หนึ่งสองสาม
เฮ้ยอันนี้เอาไว้ทำอะไร
แตงกวานะครับ
ลาดยังไงอะ
เฮ้ยลาดได้เดี๋ยวทำให้เละให้ดูอ่าโอเค
ไม่ไล่ก็ยัด
ไม่ไล่ก็ยัด
ยัดโอ้โห กินมากิน อีคิวเน้นผักผลไม้เมื่อกี้กัญชาไงอันนี้ก็เป็นแตงกวา
ป้า
โอ้ต่อไปเก็ตหนึ่งสองสาม
อร่อย
เฮ้ย
ห้าสิบ
เบอร์ห้าสิบโอ้ยเป็นกล่องสุดท้ายเลยว่ะนี่เบอร์ห้าสิบอยู่ตรงนี้แล้วนะครับพี่เติ้ลมาคนแรกทุกกล่อง มาดูว่าสาวน้อยหนึ่งเดียวของเราจะได้อะไรนะครับเบอร์ห้าสิบนะครับนมดีน่างาดำกินก็ดีลาดก็ผิวพรรณสวยกินก็ดีลาดก็ผิวพรรณสวย กล่องเดียว
กล่องเดียว
อ๋อนี่เก็ต
ทุนน้อยจัง
งบน้อยงบน้อย ไปแล้วครับบอสไปแล้วครับโอ้ยแมสมันยังไม่ออกจากกระเป๋าเลยดูดิเราแมสไปใส่ใต้หน้า
มันลงอย่างนั้นจริงเหรอ
โอ้โหถือโอกาสซักกางเกงยีนไปเลยไงเออเบอร์อะไรครับบอส
สิบแปดครับผม
อ่าบอสเบอร์สิบแปด
นี่วันสิบแปด
สิบแปดอยู่มุมนี้ครับนี่พี่เติ้ลอยากรู้ทุกกล่อง เอาละมาดูครับเบอร์สิบแปดนะครับอยากรู้กันนะครับ คนดูก็อยากรู้นะโอ้โหสิบแปดสิบแปด กระเทียม
กระเทียมแขก
กระเทียมกระเทียมแขกเม็ดใหญ่ใครห่อมาใครพี่เติ้ล ใคร
ผมผมผม
พี่เติ้ล
อ๋อคือต้องบอกก่อนว่ากระเทียมแขกมีประวัติกับพี่เติ้ลที่บ้านหลังนี้ เฮ้ยแล้วมึงจะกินนะต้องกินนะเนี่ยไม่ต้องราดไม่ต้องราดกินนะเนี่ย
อันเนี้ยมัน โอ้โห มันต้องทับอยู่ดีพี่นุ
โอเคครับผมบอสเรียบร้อยต่อไปครับพี่เติ้ลครับ ขี่ไปบอสอีก
โอ้โห
โอ้เน้นๆเลยนะเนี่ย อ่าพี่เติ้ลมาโอเคเบอร์อะไรครับ
สี่สิบเอ็ด
เนี่ยอยากรู้ของเขาไปทั่วสี่สิบเอ็ดมุมนู้นเลยเริ่มกล่องที่สามนะฮะพี่เติ้ลสี่สิบเอ็ดนะครับมาดูกันว่าพี่เติ้ลจะได้อะไรนะครับเอาละครับพี่เติ้ลนะครับมาดูกันนะครับ
เฮ้ย
ผมบอกไว้ก่อนว่าสีขาว <laughs> ข้าวสวย
ไอ้
เอ้ยเฮ้ยกินกับน้ำพริกได้นะ
เอ้ยเอ้
เอ อ
ย
เอ้ยใกล้เคียงแล้วเว้ย
เออเออเออโอเคครับของ อี คิว กล่องที่สามนะครับเบอร์สิบห้านะครับสิบห้า อี คิว นะครับเรามาดูกันนะครับ มาอยากได้อะไรเอ่ยสิบห้า อี คิว เป็น น้ำพริกนรกครับผม เฮ้หัวร้อนแน่มึง ตายอ่าของเกตนะครับเบอร์สี่นะมาที่กล่องแล้วนะครับเอ้ย เอ้ย เอ้ยพี่เติ้ลไม่อยากรู้ดิ เฮ้ย สองกระป๋อง เอ้ยได้โคลาสองกระป๋องนะเกตนะครับโอ้โหโชคดีนะครับต่อไปของบอสเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับมารอแล้วฟึบ
สามสิบเอ็ดครับ
ฟึบ ว้าย ขนมปังเค้กหน้ามะพร้าว
กลัวจับได้ของตัวเองจังเลยอ่ะ
นี่โอเคบอสได้ของดีไป
ใช่ครับ
ของกูเองป่ะเนี่ย
เหรอเอาพีเติ้ลนะครับเบอร์สาม
ตัวเอง
เบอร์สามนะครับมาดูกันเบอร์สามได้เป็น กล้วยหอม อ่า
กล้วยกล้วย
กล้วยหอมนะครับโอเค
อย่างเดียวเหรอ
อย่างเดียวเลย เตากี่อย่างวะกล่องเดียว อ่าของ อี คิว นะครับเบอร์เก้ามาดูกันเบอร์เก้าแน่นอนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
นะครับเบอร์เก้าบอกเลยเป็นสีแดง เฮ้ยปลากระป๋องโลซ่า
กระป๋องปลากระป๋องโลซ่า
อ่าต่อไปเกตขอมาเบอร์สิบเอ็ดนะครับทันทันทัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
น้ำดื่ม
โอ้ย
เพื่อสุขภาพของบอสเบอร์
เบอร์สิบครับ
หาเอาใกล้ๆกันนั่นแหละมาเดี๋ยวขอตัดนิดนึง โอ้ยรู้สึกว่ามันจะเบาๆอ่ะ
เฮ้ยเสียวอ่ะ ตาไว้
บอสบอสคนบอสคนตื่นเต้นเดี๋ยวก่อน
อ่า
เฮ้ยหรือว่า
เจอแล้ว
หรือว่า
ลูกอมโคลา อ่าพี่เติ้ลเลือกเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ
ไม่ได้เลือก
เขาบอกว่าเป็นวันเกิดเขาอาจจะดวงดีหรือเปล่านะครับอ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกให้ว่าสีแดง มีเปล่า อ่า สีแดงครับผมแทนแทนอ่า
ใครมันไปเอาหอมเน่ามาวะ
ไอคิว หอมเน่า หอมเน่า
หอมมาหอมมาให้ดีๆหน่อยมึงหอม
เฮ้ยเมื่อกี้ใครได้กระเทียมอ่ะ
เลือกหอมเน่าหอม
บอส
เออไป
บอสได้กระเทียม
ไปตำน้ำพริกกันได้ อีคิวนะครับได้เบอร์ยี่สิบสามมา
ผมแน่
ยี่สิบสาม มาดูครับ
ใช่เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ใครได้ข้าวเปล่า
เหนียว อันนี้อะไรกับข้าวเหรอ
โอ้ย
หมาอยู่
หมู อะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
หมูยอ
อ๋อหมา หมูยอ
อีคิวได้หมูยอทอด โอเค เอาละครับต่อไปของเกตนะครับอ่าเกตได้เบอร์ สิบหก เอาละครับของเกตเบอร์สิบหกนะมาลุ้นกันนะครับสิบหกฮ่า บอกให้ใบให้ว่าสีขาวฮ่า
เอาแล้ว
นมข้นหวานตามะลิ
ลาดหัวเหนียว ลาดหัวมึงเลย
โอเค อ่าของบอสมา
ครับของบอสเบอร์ยี่สิบห้านะพี่นุ
ยี่ห้า
แล้วจะล้างผมไว้ทำไมคุณ
บอสเบอร์ยี่ห้าครับอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเบอร์ยี่ห้าของบอสนะครับ นี่นะครับยี่ห้านะครับ
อะไรอะไร
ยี่ห้านะครับ
อะไร เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
มีกลิ่น
มีรสชาติเผ็ด เฮ้
อะไรวะ โอ้ยโอ้โหเฮ้ย
เอ้ เป็นเลรสไก่ทอดหาดใหญ่นะฮะ
ใช่ไก่ทอดหาดใหญ่
โอเค เอาละครับของพี่เติ้ลครับเบอร์สี่สิบห้าใช่ไหม
สอง อี พี
เฮ้ยโอ้โห
กล่องนี้แมงมันตอมเลยเหรอวะ
เออวะ
กล่องนี้แมงวันตอมนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เลิกไม่ดีแล้ว
เบอร์สี่ห้าใช่ไหมดูดิ สี่สิบห้าจริงเออ
เออเอา
เอาละครับโอ้ อือหือ
แมงวันกระเด็นเข้าหน้าครับ
อือหือ
มีกลิ่นไหม
ถามว่ามีกลิ่นไหมมี
ว้าย
โอ้โห โอ้ย โอ้ยโคกสี่ล้อ
เหมือนรู้ว่าอยากกิน
เอาละครับตอนนี้นะฮะเราให้ทุกคนเก็บมาทีเดียวเลยเพราะว่าเนื่องจากกลัวว่าคลิปจะยาวเกิน
ครับ
ครับ
นะครับพี่เติ้ลเนี่ยก็เลือกมาแล้วนะของพี่เติ้ลเหลืออีกสี่นะ
ครับ
พี่เติ้ลเลือกมาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สิบสามเบอร์สิบเจ็ดเดี๋ยวเราจะเปิดทีเดียวเลยแล้วก็คนต่อไปก็จะเป็นไอคิวนะ โอเคครับดูพี่เติ้ลครับผมเบอร์หนึ่งอ่า สี
มึงทำท่าอย่างนี้แสดงว่าดี
<laughs>
เพราะถ้าไม่ดี action มึงจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือดีเพราะว่าถ้าเกิดว่ากูได้ของดีปุ๊บมึงจะน่าเจียนหน่อย
เหรอ <laughs> ดีเหรอ เป็นของต่างประเทศ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ
เฮ้ย
สีเขียว
ไอโฟนสิบสี่
ถั่วและญี่ปุ่น ต่อไปเบอร์สองนะครับของพี่เติ้ลนะครับ อ่า เฮ้ยอย่าเพิ่งอยากรู้ดิ อันต่อไปนะครับ
ครับหน้าเจือน หน้ามึงเจือน กูได้ของดี
อันต่อไปนะครับนี่ ถั่วลิสงอบเกลือ นี่ชอบกินถั่วเหรอเดี๋ยวนี้ เบอร์สิบสามนะครับอ่า เบอร์สิบสามโอ้ยของดี นี่
เฮ้ย
บราวนี่กรอบนะครับ แหมเลือกสี่เบอร์ติดได้ของดีหมดเลยนะ ขอไม่ได้นะปลาร้าพอ
ขอไม่ได้น้ำปลาร้าพอ
เบอร์สิบเจ็ดไอ้
อันนี้
เดี๋ยวเอ้ย เบอร์สิบเบอร์อะไรวะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดอสลอสล
อสล
น้ำส้มสายชูครับผมโอเค อ่าของพี่เติ้ลนะครับครบแล้วนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวข้ามไปของบอสเลยพอบอสหามาแล้ว
ครับ
เอาเบอร์นี่นะครับเบอร์ยี่สิบแปดนะครับของบอสนะครับ
อย่ายิ้มอย่างนั้นไม่ดูไม่ได้ คุณยิ้มอย่างนั้นไม่ได้
เฮ้ยมาดูของบอสกันครับผมของบอสได้ แหนม
แหนมเหลี่ยม
แหนมเหลี่ยม
ใครใครห่อมาวะ
เฮ้ยได้อยู่นะ
ใครห่อมานี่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 เสื้อเขียวห่อมาใช่ไหม
ใช่ไหม
แหนมไปร้านกับข้าวมาใช่ไหม
มาเป็นลำเลย
อ่ะ ต่อไปนะครับเบอร์สี่สิบหกนะครับเบอร์สี่สิบหกมาดูว่าบอสจะได้อะไรเมื่อกี้มีแหนมแล้ว มะนาว
โอ้โห
เดี๋ยวต้องตามไปดูว่าได้กินหรือลาด เจ็บทั้งสอง ให้กินเจ็บกว่าอันต่อไปของบอสเบอร์สี่สิบเก้านะครับกล่องนี้
ตัวเขียวแน่นอนแน่นอน
หนักหนักหนักนะครับ บอสเมื่อกี้ได้มะนาวไป รับเกลือไปครับผม ไอ้บอสบอกดำน้ำหนีดีกว่า
เฮ้ยได้รักพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหเฮียรักผมไหม
ใคร เอาของพี่เติ้ลเหรอ
มะนาวด้วย
มะนาวด้วย กล่องนี้จะเละๆหน่อยของบอสเบอร์สามหก ขอของดีมั่งเนาะบอสเนาะ ที่ผ่านมายังไม่ได้ของดี
ไม่ได้ของดีเลย
พี่เติ้ล
กล่องนี้แม่งมัน เฮ้ยมึงจะไปยักหน้ากันทำไม
กล่องนี้นะครับบอสนะครับตามไปด้วย น้ำมะนาวน้ำมะนาว
น้ำมะนาว
เนี่ย กลิ่นตัวมึงเปรี้ยวอ่ะ
จบคลิปนี้คือทำต้มยำได้เลย
น้ำมะนาวของเก๊เหรอ บอสเดี๋ยวกล่องสุดท้ายมาดูดิมันจะได้น้ำโค้กโคล่าอะไรเขาบ้างไหมกล่องสุดท้ายนะ มาดูว่าบอสจะได้อะไร <laughs> มาลุ้นบอสกันครับผมมาดูว่าบอสจะได้อะไร ขอของดีมั่งเนาะบอสเนาะ
ที่ผ่านมายังไม่ได้ของดีเลยของดีเลย
มาลุ้นบอสกันครับผม หนึ่งสองสาม อะไรวะเนี่ยฮะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เดี๋ยวเห็นเขียนราคาว่าสามสิบบาท
เฮ้ย
มันคืออะไรวะ
ของไอ้บอสเอง
ช่วยกันดูหน่อยมันคืออะไร
โอ้ย
เฮ้ยเร็ว
มะนาว
ฮะ
มะนาว
มะนาวดองเหรอ
มะนาวดองด้วย
เดี๋ยว
โอ้มึงชอบมะนาวขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกท้อเหรอลูกท้อกระเทียมดองเหรอ เฮ้ยลูกท้อกระเทียมดองลาดหัวแล้วผมจะขึ้นดกเงางาม
สรรพคุณ
แต่ละอย่างของบอสนะครับดิ อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าได้กินหรือลาด มาแล้วครับนะครับ อี คิว นะครับดูก่อนเลยครับเบอร์สามสิบนะครับมาดูครับเบอร์สามสิบนะครับผม
มองหน้าว่ะ
เฮ้ยมีรสเปรี้ยว
<laughs>
มะม่วง
เฮ้ยถ้าได้ลาดนี่ก็แย่อยู่นะ
นี่ครับ ตายแย่มะม่วงเรามีน้ำจิ้ม น้ำปลาหวานน่ะเบอร์สามสามครับผม ใครมันห่อมาครับผักชี
ผักชีฝรั่ง
โอ้โห
เอ้ย
เบอร์สามแปดนะครับเครื่องครัวครับ พริกไทยเปล่าวะ
ใช
พี่ไทยเม็ด
่
พริกไทย
ใช่พี่ไทยเม็ดพี่
พริกไทย ถ้าได้กินนะ
เฮ้ยโอ้โหจะเอามาทำอาหารเหรอ
เบอร์สามเก้ากูว่าวันนี้ต้องมีใครไปร้านขนมปังมาคนนึง ปังปัง ครัวซองงาดำ
เฮ้ย
ใครไปร้านขนมปังมา อ่าต่อไป
หกครับ
เบอร์หกครับ ไอศครีม
โอ้โหอะไร
เดี๋ยว
เฮ้ยตอนผมใส่เนี่ยผมใส่เป็นแท่งนะครับ
พี่ต้องใส่มา
เฮ้ย ตอน
ไอติมแพนด้านะ
ตอนผมใส่ผมใส่เป็นแท่งนะ
เป็นแท่งเหรอ
เออทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เป็นน้ำเลย
ไม่ตรงปกไง
โอเคโอเค อี คิว จบไปครับเอาละครับของเกตคนสุดท้ายนะครับมาดูกล่องเบอร์สิบสองกันก่อนเลยนะฮะเบอร์สิบสองได้แล้วครับผม ปึ๊บ โอ้ ถั่วเขียวชีสทอดรสพริกเกาหลีอ่า
เอ้ย
อร่อยน่าจะอร่อยนะพี่ห่อเองแหละพี่ไม่รู้อร่อยปะ
ไม่รู้อร่อยปะ
เบอร์สิบสี่ครับ น้ำหนักมี
น้ำหนักมี
<laughs> เบอร์สิบสี่ของเกตครับมาดูฟึบ ฟึบเฮ้ย ข้าวเหนียว
เฮ้ย
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
โอเคครับ
เฮ้ย ของไม่ดีไม่ออกอ่ะ
เออ
แสดงว่าเรามีบุญ
เบอร์สี่สิบสี่ของเกตมาดูกันครับ
แก๊กแก๊ก
เบอร์สี่สิบสี่
มาแล้ว
จ้า ไข่เยี่ยวมากับไข่เค็ม
ไข่ห่อพีเติ้ล
เติ้ล
ไข่เยี่ยวม้าบวกไข่เค็ม
กินได้บูนะ
ต่อไปครับผม
ใกล้แล้วแหละ
สามสิบห้า สามสิบห้ากินหรือราดนะอยากให้กินหรือราด เอ็มร้อยเอ็มร้อยห้าสิบ
เบาๆเฮ้ยของไม่ดีไม่ออกจริงนะ
เฮ้ยท้ายครับมาดูครับว่าเก็ตได้อะไรกล่องสุดท้ายโอ้โห
ไอคนได้
หนังไก่ทอด
ไอคนอยากให้ได้ไม่ได้
พี่เติ้ลอยากได้ อ่ะครบกันแล้วครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับครบกันแล้วนะฮะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการสุ่มจับฉลากอีกว่ากินหรือได้นะครับไปดูกันซึ่ง
ได้
กินหรือราด
เออ
กูก็มั่วแล้ว ว่ากินหรือราดนะครับทั้งสี่สิบคนสี่สิบกล่องนะฮะแล้วซึ่งเราจะไปดูกันคลิปต่อไปครับผมไปเจอคลิปต่อไปครับ